โปรแกรม Problem Solution Platform หรือ PSP ก่อนการใช้โปรแกรมนี้มี สาม สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อน ก็คือข้อที่ หนึ่ง จะต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดและเป้าหมายที่ชัดเจน ข้อที่ สอง ตัวชี้วัดเหล่านั้นมีการบันทึกไว้ที่หน้างาน เพื่อจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการนำไปแก้ปัญหา และที่ สาม คือ ข้อมูลเหล่านั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเรื้อรัง หรือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เช่น ยกตัวอย่างตัวชี้วัดคือเปอร์เซ็นต์ของเสียจากการผลิต โดยมีเป้าหมายกำหนดไว้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลเหล่านั้นมีการบันทึกไว้ที่หน้างาน และข้อมูลที่บันทึกนั้นจะต้องเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะนำไปทำการแก้ปัญหาโดยผ่านโปรแกรม PSP โปรแกรม PSP จะทำการล็อกอินเข้าโปรแกรมนี้ โดยเข้ามาในนามของ User ชื่อคุณธนง ที่หน้าแดชบอร์ดก็จะแสดงข้อมูลของการทำ problem solving ของคุณธนง เราเข้าไปดูใน process ของการทำ problem solving กัน ที่หน้าจอนี้จะปรากฏข้อมูลที่เป็นรายการแก้ปัญหาต่างๆ ของคุณธนงที่ได้ถูกกำหนดไว้ให้ทำหลายเรื่องที่เขาเซตเอาไว้ที่ต้องทำ เมื่อจะเริ่มทำการสร้างหัวข้อใหม่ก็ทำการกดปุ่มที่คำว่า add solution ใน step หนึ่งเนี่ยก็จะกำหนดให้กรอกข้อมูลต่างๆเข้าไป เช่น ยกตัวอย่างเราจะลดเปอร์เซ็นต์ของเสียที่เกิดขึ้น เราก็ใส่คำว่าลดเปอร์เซ็นต์ของเสีย ถ้าใน default ไม่มีก็สามารถพิมพ์เองได้ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเปอร์เซ็นต์ของเสีย ของเครื่อง เอ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กำหนดให้เสร็จ due date วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ Progress Pattern คือแต่ละ step ให้เสร็จภายในกี่วัน ตอนนี้ set default ไว้ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก่อน แล้วก็เมื่อทำโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วเนี่ย สามารถที่จะ Public ให้ทุกๆคนสามารถเห็นข้อมูลเหล่านี้ได้ ก็ทำการเซฟสำหรับ step ที่ หนึ่ง ก็ข้ามไปยัง step สอง ซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด เก้า step ทีนี้เพื่อให้ง่ายเนี่ย จะเอาข้อมูลที่ถูกเซตไว้แล้วและอธิบายให้เพื่อจะได้ไปได้อย่างรวดเร็ว กลับมาที่หน้าจอหลักของข้อมูลทั้งหมดของคุณธนง ตอนนี้ได้เซตรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดไว้แล้ว เรื่องของการลดเปอร์เซ็นต์ของเสียของเครื่อง เอ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อให้ง่ายและรวดเร็วในการที่จะอธิบาย ไปลองดูรายละเอียดกัน เริ่มจาก step ที่ หนึ่ง คือการกำหนดหัวข้อเรื่อง ก็คือเรากำหนดไว้ว่าลด เปอร์เซ็นต์ของเสียของเครื่อง เอ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โดยที่กำหนด due date ไว้ที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม Progress Pattern ใช้รูปแบบ Pattern ของ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็หลังจากที่ทำหัวข้อเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้สามารถ Public ให้ทุกๆคนสามารถเห็นข้อมูลเหล่านี้ได้ เสร็จแล้วเราก็จะทำการไปที่ Step สอง Step สองเนี่ยเป็นการกำหนดข้อมูลเบื้องต้นที่เรามีอยู่จากหน้างานปัจจุบัน เช่นในที่นี้เปอร์เซ็นต์ของเสียที่ถูกกำหนดไว้เนี่ยคือเครื่อง เอ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเรากำหนดว่าเก็บข้อมูลเป็นรายเดือนเอาไว้ โดยเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ทำการใส่ข้อมูลรายเดือนลงไปว่ามีเปอร์เซ็นต์ของเสียเท่าไหร่บ้าง ในที่นี้ใส่ข้อมูลไว้หมดแล้ว ถ้าอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มข้อมูลได้ ใส่เข้าไป ตอนนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยที่กำหนดเป้าหมายไว้ที่ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการกรอกข้อมูลนี้เสร็จแล้วก็ทำการกดไปที่ step ที่สามถัดไป ใน step ที่สามนี้เป็นการแจกแจงรายละเอียดของปัญหา เริ่มที่ สามจุดหนึ่ง เป็นการกำหนดคำนิยามหรือคำเฉพาะคำคำศัพท์เฉพาะ เพื่อให้ผู้อ่านท่านอื่นๆเนี่ยสามารถรู้คำเฉพาะเหล่านั้นว่ามันคืออะไร ก็สามารถเพิ่มเติมคำนิยามเหล่านั้นได้ ลงไปในข้อมูลเหล่านั้นโดยการกดปุ่ม add ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ใส่เบื้องต้นไว้ให้แล้ว จากนั้นข้อมูลที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเสียของเสียของเครื่อง เอ อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้มาจาก step สอง นะครับ ก็มาทำการเบรกแจกแจงต่อในเลเวลถัดไปว่า สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเกิดจากประเด็นอะไรบ้าง ในที่นี้ขอกำหนดว่าแจกแจงมาเป็นชนิดของ Product นะครับ ซึ่งมีอยู่ สาม Product ของเครื่องนี้ที่เป็นของเสีย B A B C ซึ่งมีตัวเลขของเสียอยู่ตามนี้ผลรวมเท่ากับ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงกับข้อมูลใน step สอง ทำการเลือก Product A เพื่อจะแจกแจงในเลเวลถัดไป โดยที่ Product A เนี่ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำการแจกแจงต่อในเลเวลที่สาม โดยที่จากข้อมูลเนี่ยเราแบ่งเป็น สี่ กลุ่มก็คือกลุ่มของ Scratch กลุ่มของ Break Welding กลุ่มของ Pinhole แล้วก็อื่นๆ ก็ทำการกรอกตัวเลขลงไปว่ามีของเสียอยู่จำนวนเท่าไหร่ ผลรวมเท่ากับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเลเวลที่สอง กรณีที่มันไม่ตรงกันเนี่ยระบบก็จะทำการแจ้งเตือนว่าตัวเลขไม่ตรงกัน ต้องทำการปรับให้ตรงกัน ทำการเลือก Pinhole ที่เราจะนำมาแก้ไข ก็สามารถแจกแจงไปที่เลเวลถัดไปได้โดยการปุ่มกดปุ่ม Add ตรงเลเวลสี่ ตรงนี้นะครับ มันจะเชื่อมโยงกับเลเวลที่สาม ตรง Pinhole เช่นเดียวกัน ทีนี้ในที่นี้สุดด้วยที่เลเวลสามก่อน เป็นเรื่องของ Pinhole หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ทำการใส่รูปภาพประกอบได้เพื่อให้มีความชัดเจนและเข้าใจได้ง่ายขึ้น สามารถใส่ได้สองรูปภาพ กดโดยการกดเลือกไฟล์ตรงนี้แล้วก็อัปโหลดเข้าไปนะครับ เช่นเดียวกัน สามจุดสี่ คือการอธิบาย process จะเป็น process flow ก็ได้ หรือเป็นรูปภาพรูปภาพประกอบเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของกระบวนการทำงานที่ทำให้เกิดตัว pinhole นะครับ ก็ทำการเลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดลงไปได้ เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่ม next ไปที่ step ถัดไปหรือก็คือ step ที่ สี่ เรื่องของการกำหนดเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายนี้ใน step ที่ สี่ ประกอบด้วย สี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็ทำการเลือก เรื่องของการลดเนื่องจากเรากำลังลดของเสียก็ทำการกดปุ่มเลือกลด pinhole ที่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สังเกตว่า ค่าตรง pinhole กับ หนึ่งจุดเก้า นี้จะเป็นสีเทาๆก็คือโปรแกรมเนี่ย generate มาให้อัตโนมัติจาก step ที่ สาม ที่เราได้เลือกไว้ก็คือเรื่องของ pinhole หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ มันก็จะมาปรากฏที่หน้าจอของ step ที่ สี่ ตรงนี้ เราก็ใส่ในส่วนตรงนี้ว่าต้องการลดจาก หนึ่งจุดเก้า ให้กลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยที่ให้กำหนดให้เสร็จเนี่ยภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม อันนี้เราก็กรอกลงไป ซึ่งให้มันสัมพันธ์กับ due date ที่เรากำหนดไว้อยู่ในตอน step ที่ หนึ่ง ว่าเราอยากให้เสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สาม นะครับ ซึ่งถ้าสามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยจาก หนึ่งจุดเก้า ให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย สถานะปัจจุบันจาก สี่จุดเจ็ด เนี่ยลดลงไป หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็จะเหลือที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยการประมาณการนะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ improvement ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ improve ปัญหาเรื่องนี้ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็อาจจะกด save เป็นระยะระยะได้นะครับ เราก็ไป step ถัดไปคือ step ที่ ห้า ก็คือการวิเคราะห์หาสาเหตุ เราก็ใช้รูปแบบการวิเคราะห์ด้วยแผนภูมิก้างปลาหรือ Y Y Analysis ก็ได้แล้วแต่ที่จะเลือกนำมาใช้ ในที่นี้เนี่ยก็สามารถที่จะเขียนหรือว่าพิมพ์ใน Excel แล้วแปลงเป็นรูปภาพ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์เนี่ยอัปโหลดใส่เข้าไปตรงจุดนี้นะครับ สมมติว่าอัปโหลดใส่เข้ามาแล้ว แล้วก็มีอยู่ สาม สาเหตุหลักคือเรื่องของวิธีการ เรื่องของตัววัตถุดิบแล้วก็ environment ก็ทำการมาเลือกใน step ที่ ห้าจุดสอง นะครับ โดยการกดปุ่ม add item เข้าไป ถ้ามี สาเหตุมากกว่านั้นนะครับ ในที่นี้กำหนดไว้แล้วว่าเราเซตไว้แล้วว่ามีอยู่ สาม เรื่องก็คือเรื่อง material เรื่องของ method แล้วก็เรื่อง environment ก็ทำการใส่สาเหตุตรงนั้นลงไปที่ได้มาจาก step ที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็ใส่ข้อมูลเหล่านั้นลงไปที่ช่องนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการกดปุ่ม next ไป step ถัดไป คือ step ที่ หก ใน step ที่ หก เป็นเรื่องของ การทดลองหรือทดสอบสมมติฐาน จากสาเหตุต่างๆ เหล่านั้นว่าสาเหตุต่างๆที่เราเลือกมาเนี่ย การแก้ปัญหานั้นถูกต้องหรือไม่ก่อนจะนำไปแก้ปัญหาจริง เพราะฉะนั้นจาก step ที่ห้าเนี่ยเรารู้ว่าสาเหตุมีอยู่ สาม เรื่องคือเรื่องของวัตถุดิบที่มีความชื้น หรือไฮโดรเจนมากเกินไป เรื่องของวิธีการที่มีระยะห่างของการเชื่อมที่ไม่เหมาะสม แล้วก็เรื่องของ environment คือสภาพความชื้นในอากาศ เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลใน step ห้าแล้วเนี่ยใน step ที่หกเนี่ยมันจะ generate auto ให้เลยนะครับ ก็คือนี่ส่วนนี้คือส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของความชื้น นะครับ เรื่องของระยะระยะห่างของการเชื่อมของเครื่องเชื่อม แล้วก็เรื่องของสภาพความชื้นในอากาศตรงนี้เป็นสีเทาก็คือระบบมัน fix มาให้แล้ว เราแค่มากรอกในส่วนของวิธีการทดลอง period ที่จะแก้ไขว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ แล้วก็ รับผิดชอบโดยใคร แล้วก็สรุปผลว่าสิ่งที่ทดลองนั้น มันเป็นสาเหตุที่แท้จริงหรือไม่ ถ้าใช่ก็ประเมินว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ตอบว่า no แล้วก็ เลือกหัวข้อนี้ไปนำไปทำการปรับปรุงใน step เจ็ดหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย หัวข้อเรื่องความชื้นเนี่ยเป็นสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็เลือกที่จะนำมาแก้ปัญหาได้นะครับ หัวข้อที่สองคือระยะห่างของการเชื่อมเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดสอง ให้กลายเป็น หนึ่งจุดศูนย์ พบว่าประเมินแล้วเป็นสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็เลือกด้วย ส่วนสภาพความชื้นในอากาศพบว่า มันไม่ได้ช่วยทำให้จำนวนของ pinhole น้อยลงจากการ test สิบตัวอย่างเนี่ยก็เลยไม่ได้เลือกนะครับ ประเมินแล้วไม่เลือกหัวข้อนี้ เมื่อทำการ confirm ทั้งสามหัวข้อแล้วทดลองเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการดำเนินการจริงใน step ถัดไปคือ step ที่เจ็ด ใน step ที่เจ็ดเนี่ยเป็นการดำเนินการจริงละ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ step ที่หกเนี่ย จากสามสาเหตุเราพบว่ามีแค่สองสาเหตุน่าจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย มาใน step นี้ step ที่เจ็ดเนี่ยจะพบว่ามันก็จะมีแค่สองรายการเท่านั้น ก็คือเรื่องของปริมาณความชื้นหรือไฮโดรเจนที่มากเกินไปในลวดเชื่อม กับเรื่องของระยะห่างของการเชื่อมดังนั้นจะพบว่าเรื่องของความชื้นในอากาศไม่ได้มีปัจจัยก็ไม่ต้องมา มันก็จะไม่แสดงในใน step นี้นะครับ automatic เลยที่จะไม่แสดงผล ก็ทำการกรอกข้อมูลว่าเราจะทำวิธีการอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจน ก็กรอกข้อมูลลงไป แล้วก็มีรูปภาพประกอบ ก็สามารถที่จะเลือกไฟล์แล้วก็อัปโหลดรูปภาพได้ นะครับ ทั้งสองกรณีก็ทำการกรอกวิธีการลงไป แล้วก็รูปภาพนะครับ ส่วนด้านขวามือนี้นะครับ ช่องนี้คือหลังจากที่ได้ทำการ action จริงแล้วเนี่ยก็มีการเก็บข้อมูลครั้งว่าสิ่งที่ action นั้นน่ะมีผลต่อการแก้ปัญหาจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ก็กด yes แล้วก็ใส่ค่าลงไปว่ามันช่วยทำให้ลดเปอร์เซ็นต์ของเสียลงไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างกรณีนี้เนี่ยลดไปได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ตัวเลขลงไป หรือถ้าไม่รู้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ก็เพราะว่าอาจจะเป็นภาพรวมๆก็ก็ blank ค่า blank ไว้นะครับ เช่นเดียวกันของปัญหาที่สองนี้ ระยะห่างปรับปรับระยะห่างให้กลายเป็นหนึ่งมิลลิเมตรแทนเนี่ยก็เป็นประเมินแล้วแก้ปัญหาได้จริงประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็กรอกตัวเลขลงไป มายัง step ที่แปดคือสรุปผล แปดจุดหนึ่ง เนี่ย เราพบว่าก่อนการแก้ปัญหาเนี่ย เรามีเปอร์เซ็นต์ defect ของเรื่อง pinhole อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หลังการ improvement แล้วเนี่ยสามารถลดลงไปได้ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน หมายความว่าปัญหาเรื่อง pinhole เนี่ย ไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็ลดไปได้ หนึ่งจุดเก้า เพราะฉะนั้นหลังการปรับปรุงแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ defect เรื่องนี้เป็นศูนย์นะครับ ข้อมูลนี้ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยได้มาจาก step เจ็ด เมื่อกี้ที่เราทำการกรอกลงไปในนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำการเก็บข้อมูลหลังการแก้ไขนะครับ ก็คือมาเก็บข้อมูลทีตอนเดือน April เดือน May เดือน June สาม เดือน พบว่า actual ของ defect ที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด สองจุดเก้า และ สองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ถ้ามาดูข้อมูลข้างล่างพบว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยหลังการแก้ไขเหลือที่ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ สี่จุดเจ็ด นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ Cost Reduction ก็ถ้ามีสามารถลด cost ได้ก็กดปุ่มที่ Cost Reduction จำนวนเงินกี่บาท ต่อปีหรือต่อเดือนก็กรอกตัวเลขลงไปนะครับ แล้วก็ข้างล่างตัวนี้ก็สามารถใส่รายละเอียดว่าคำนวณ ต้นทุนที่ลดได้มาได้ด้วยสูตรคณิตศาสตร์แบบไหน แล้วก็สามารถ ไปที่ step เก้าต่อ step ที่ เก้า เป็นการ จัดทำเป็นมาตรฐาน เพราะฉะนั้น สองสาเหตุที่เราดำเนินการ action ไปแล้วเนี่ย ก็จะมาปรากฏตรง step ที่ เก้า นะครับ เรื่องของ เปอร์เซ็นต์ความชื้นหรือไฮโดรเจนในลวดเชื่อมเนี่ย เราบอกว่า concrete method คือเราติดต่อซัพพลายเออร์เพื่อปรับปริมาณไฮโดรเจนลงเนี่ย มันก็จะมากดที่นี้ อ้างอิงเอกสาร number อะไร เราก็ทำการกรอกเลขที่เอกสารลงไป แล้วก็ชื่อเอกสารอะไร อาจจะอ้างอิงตามระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน หรือ หมื่นสี่หมื่นแปดพัน ได้หมด แล้วแต่เราก็กรอกข้อมูลลงไป แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับสเปคเครื่องจักร เรื่องของระยะเชื่อมจาก หนึ่งจุดสอง มิลให้เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ มิลเนี่ย อ้างอิงด้วย มาตรฐานตัวไหนในการปรับระยะ การเชื่อมนะครับ ก็ใส่เลขที่เอกสารแล้วก็มาตรฐานชื่ออะไรนะครับ สุดท้ายคือ เก้าจุดสอง เรื่องของการได้ lesson learn หรือว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำ ปัญหาเรื่องนี้ก็กรอกข้อมูลลงไป ก็จะจบทั้ง เก้า กระบวนการ รายการปัญหาต่างๆที่คุณธนงได้ทำไว้เนี่ย ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะถูก tracking โดยหัวหน้าเขาได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่าง ผมจะ log out ออกไปก่อน แล้วก็จะใส่ user ของหัวหน้า ของคุณธนงเข้าไป เข้าไปที่ status จะสังเกตว่า ลูกน้องของ คุณสัญเชษเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าเนี่ยสามารถที่จะ tracking ได้หมดเลยทุกกรณีว่ากำลังทำเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็สามารถที่จะ preview ดูข้อมูลเหล่านั้นได้ เช่นเดียวกันกับของคุณธนงว่าเขาทำอะไรไปยังไงบ้างนะครับยกตัวอย่างกรณีนี้เห็นไหมครับ เราจะมีกราฟว่า มีเปอร์เซ็นต์ของสีที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายคือสองเนี่ยมี gap อยู่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แจกแจงรายละเอียดของปัญหาเนี่ย สี่จุดเจ็ด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ pinhole แล้วก็มีรูปภาพประกอบ โดยที่การกำหนดเป้าหมายไว้ว่าจะลดของเสียจาก หนึ่งจุดเก้า ให้กลายเป็นศูนย์เนี่ย ซึ่งถ้าลดได้เนี่ย ภาพรวมเนี่ย สี่จุดเจ็ด ก็จะเหลือที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ improve ได้ สี่จุดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิเคราะห์ด้วยก้างปลาพร้อมรายละเอียดว่าเขาได้ดำเนินการทดลองเรื่องอะไรบ้าง และเรื่องไหนที่นำไป action ต่อใน step ที่ เจ็ด นะครับ ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดพร้อมรูปภาพประกอบ สุดท้ายใน step แปด ก็คือสรุปผลว่าเปอร์เซ็นต์ defect ของเสียจาก pinhole เนี่ย หนึ่งจุดเก้า ก็เหลือที่ ศูนย์ ภาพรวมเนี่ยทำให้ของเสียเนี่ย จาก สี่จุดเจ็ด เหลือเพียง สองจุดสองจุดแปด กว่าๆ สองจุดเจ็ดแปด นะครับ ซึ่ง ข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ตัวโปรแกรม generate ให้ auto โดยที่พนักงานไม่ต้องไป generate ข้อมูลเหล่านี้เลย โปรแกรมจะสามารถสร้างให้โดยอัตโนมัติได้